สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคา เหมาคอกเหมาฝูง นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้สิบสามตัว พี่น้องครับสิบสามตัว มีตัวเมีย เก้าตัว นะครับตัวผู้ สี่ตัว นะครับผม ตัวเมียเก้าตัวนะฮะเป็นแม่เลี้ยงลูกแล้วก็แม่ ผสม ผ่านรอบแล้วหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกสองตัวเนี่ย รอผ่านรอบนะครับ ผสมบีฟมาสเตอร์เข้าไปพี่น้องทั้งสามตัวเลยนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่ ห้วยใหญ่ บางละมุง ชลบุรี นะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ได้เลย วันนี้วัวเฟรมสวยเฟรมใหญ่ นะครับ มีชาโลเล่บาเล่นะฮะแล้วก็มีลูกผสม บามัน นะครับฝูงนี้น่าสนใจมากพี่น้องนะฮะเฟรมวัวสวยๆทั้งนั้นเลยหลายๆตัววันนี้เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆชัดๆนะครับว่ามีอะไรแบบไหนบ้างนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ ก่อนที่จะ ไปชมเนื้อชมตัว นะฮะ บอกราคาก่อนเลยพี่น้องนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้อง นะฮะ ที่สนใจอยากจะยกคอกยกฝูงเนี่ยนะฮะรู้ราคาแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคเนี่ยก็ ไม่ต้องดูต่อไปแล้วครับไม่ต้องเสียเวลานะครับแต่ถ้า รู้จำนวนตัวแล้วแล้วก็ รู้จำนวนตัว รู้ว่า ถัวเฉลี่ยแล้วมันตกเท่าไหร่อ่ะชมกันต่อนะครับ สิบสามตัวตรงนี้นะฮะเปิดราคาไว้ที่ สามแสน หกหมื่น ห้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องจะได้วัวสิบสามตัว นะครับ เริ่มจากแม่นี้ นี่ ชาโลเล่เลือดสูง นะครับ มีเจ็ดสิบห้านะฮะตัวนี้นะครับเครื่องครบด้วยตัวนี้พี่น้อง นะฮะเครื่องครบด้วยนะครับ เฟรมวัวตัวนี้มี เหยียบเหยียบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบได้ นะครับเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบได้ หางขนหางสีทองหัวจุกจมูก ใบหูครบเครื่อง นะครับครบเครื่องถัดมาเป็นเจ้าหนุ่มรูปหล่อตัวนี้ นะครับ หนุ่มรูปหล่อตัวนี้ก็อายุประมาณ ปีครึ่งนะฮะอายุประมาณปีครึ่งพร้อมที่จะไปเข้าขุนแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็ยังมีแม่นี้นะฮะแม่นี้คือแม่คอกแม่เล้านะครับเป็นแม่ที่อายุเยอะที่สุดในคอกนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่นะครับยังไม่ได้ตั้งท้องนะ อ่าครับผม ถัดมาก็เป็น แม่นี้อีกตัวหนึ่งนะฮะแม่นี้ก็ มีลูกเลี้ยงลูกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะที่เดินไปเนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาดู ใกล้ๆชัดๆมาดูแม่ที่ ผสมแล้ว นะครับ ก็คือแม่โน้นนู่นนะฮะ ตัวที่สนสะพาย เป็นชาโลเล่เหมือนกันตัวนั้นนะครับเป็นชาโลเล่เหมือนกันนะฮะส่วนตัวนี้นี่ เป็นแม่สาวนะครับเป็นแม่สาวสีแดงนะครับแม่สาวแดงเนี่ย น่าจะมีเชื้อ ยุโรปอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าตะโหนกไม่ขึ้นพี่น้อง นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อบีฟหรือเชื้อ อะไรอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับแต่ว่าโครงสร้างรูปร่างเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูแม่ที่ผสมบีฟมาสเตอร์เข้าไปนะครับ นี่แม่นี้ ตัวนี้ผ่านรอบแล้วนะครับ เนี่ยครับ พี่น้อง ตัวนี้ผสมบีฟมาสเตอร์เข้าไปผ่านรอบแล้วนะครับ อ่าแต่เป็น บาเล่นะครับตัวนี้นะฮะจมูกยังมีสีดำอยู่เนี่ยครับ อ่าให้ดูใกล้ๆเลยแต่สีสันสดใสมากพี่น้องสีสันสดสวย นะครับ ครับผมให้ดูรวมๆนะครับและก็แม่นี้ก็ผสมไปแล้วนะครับผสมแล้วผสมบีฟมาสเตอร์นะฮะรอผ่านรอบเนี่ยครับวัวทั้งหมด อยู่ตรงนี้นะฮะรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ได้วัวทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมนับให้ดูเลยสองนะฮะ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แล้วก็สิบสามแม่สีแดงแม่นี้แหละครับนี่ฮะ อ่าครับผม ดูกันใกล้ๆตรงนี้นี่ สวยครับ สวยเกือบทุกตัวสวยแทบทุกตัวเลยนะฮะมีตัวผู้อยู่ สี่ตัวนะครับลอยขุนได้เลยเนี่ยทั้งสี่ตัวนะฮะ ลอยขุนได้เลยประมาณ อ่าขออภัยประมาณสาม สี่อ่ะถูกแล้วครับสี่ตัวก็คือตัวที่มีเขาตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่เห็นท้ายดำๆนู่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เจ้าหนุ่มเล่ ตัวนั้นนะฮะที่กำลัง ก้ม เลียอะไรสักอย่างอยู่นั่นนะครับนะฮะนอกจากนั้นก็เนี่ยแหละครับสวยๆทั้งนั้นครับ ยืนอยู่เนี่ยฮะ สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ ขึ้นไว้ให้ ได้เลยพี่น้องครับนะฮะเนื่องจากว่า แบตกำลังจะหมดพี่น้องนะครับ รายละเอียดทุกอย่างก็ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับวัวทุกตัว ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะไม่มีตำหนิไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เจ้าของวัวเนี่ยก็คือ อยากจะเลิกว่าอย่างนั้นนะครับอยากจะเลิก ไปเลี้ยง พัฒนาบราหมัน สวยๆบ้างเห็นว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็เลย บอก พูดจาภาษาวัววันนี้ให้มาเป็น สื่อกลางให้ละครับนะครับผม เอาละครับสนใจโทรมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับวัวอยู่ที่ห้วยใหญ่บางละมุง ชลบุรีพี่น้องครับนะฮะ สามแสนหกหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ นะครับยังต่อรองได้นะครับผมเนี่ยฮะ ใหญ่ๆลึกๆแบบนี้ครับผม อ่า นี่ครับภาพรวมๆเป็นแบบนี้ครับ เอาละครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ไวหน่อยขออภัยจริงๆเนื่องจากแบตกำลังจะหมดพี่น้องครับ นะฮะเนี่ยครับ แม่แดงแม่นี้ก็สวยนะครับแม่นั้น ผ่านรอบแล้วนะครับสมบิ๊บมาสเตอร์เข้าไปนะครับ
ครับผมพี่น้องครับต้องขออภัยจริงๆฮะเมื่อสักครู่นี้ แบตไม่หมดนะครับก็เลย ตัดภาพมาให้พี่น้องได้ชมมุมสวยๆที่กำลังกินอาหารอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับนะฮะสังเกตดูนะครับแผ่นหลังวัวแต่ละตัวเนี่ยอ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยแหละครับรวมๆแล้วก็ถือว่าราคานี้ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ ราคานี้เนี่ยซื้อได้เลยนะครับนะฮะนี่ผมให้ดูมุมสูงนะครับ ดูแผ่นหลังนะฮะมีตัวเล็กอยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวเล็กมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวลายๆเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยฮะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่กำลังกินอาหารอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว หาวัวดีๆ วัวสวยๆ วัวราคาถูก มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เป็นประจำเช่นเคย คลิปนี้ลาไปก่อนลาจริงๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ